มาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีนะคะ มาค่ะ ไวน์แดงก็จะพามาดู สระน้ำนะคะ สระน้ำจืดเนาะ
ตรงนี้ก็จะเป็นอะไร เรามาดูกันนะคะ ลมก็จะแรงเนาะ เสียงรบกวนหน่อยนะคะ หนาวก็หนาว เย็นก็เย็น เสียงเริ่มสั่นแล้ว ดูเห็ด ทุกคนดูเห็ดขึ้นในต้นไม้นั่นน่ะ เห็นไหม เป็นเห็ดเนาะ
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ แต่ทางเข้ามันแฉะนะคะ ทางแฉะเข้าไม่ได้ ไม่ได้ใส่รองเท้าแบบกันน้ำมาได้ค่ะ ก็เลยไม่สามารถพาเข้าไปได้ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำเนาะ เป็นแม่น้ำจืดนะคะ นั่นไงตรงนั้นที่ทางเข้าไปก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง นั่งเล่นกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ สระน้ำจืดเนาะ เป็นสระน้ำจืด ทางนั้นก็จะเป็นป่า เป็นป่า อันนี้ก็จะเป็นบ้าน บ้านเรือ บ้านเก็บอุปกรณ์เรือเนาะ บ้านเก็บอุปกรณ์เรือ ก็จะประมาณนี้ หนาวแล้ว เย็นละ กลับบ้าน กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน ดูต้นไม้ เดี๋ยวมองดูอะไร ทุกคนไวแดงเห็นอันนี้ ตามองเห็น อันนี้ นี่ค่ะ เห็ดสีม่วงค่ะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะ มันเป็นเห็ดสีม่วง มีเห็ดสีม่วงด้วยทุกคน ข้างบนนี้น่าเดินจังอะ ไปเดินสักหน่อยไหม เดี๋ยวขึ้นไปเดินสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูสักหน่อย ว่ามีอะไรข้างบน ดูบ้านหลังนี้ เขาสร้างไอเนี้ยระเบียงได้สวย ไม่รู้จะเดินขึ้นได้หรือเปล่า เดินขึ้นหน่อยไหม เดินขึ้นได้ ใครจะว่าอะไรล่ะ นี่ไง เห็นไหม นี่ เห็ดติเลย <laughs> ไม่รู้เห็ดอะไรหรอก บรรยากาศฝนลินนะคะ ฝนลินเนาะ ฝนลิน ก็เดินมาชม ใครจะว่าอะไรล่ะ แต่ไอเราสิ หนาวไหมล่ะ หนาวไหมล่ะ ไอเราสิ หนาวไหมล่ะ อันนี้เห็ดอะไร อันนี้ก็เห็ดอะไร เห็ดกินไม่ได้ กินแล้วตาย กินแล้วเดสมอเร่ ใช่ไหมคะ นี่เนาะ นี่เนาะเรา กับเวลาว่างๆ เราก็เดิน เดินเข้าป่า เดินเข้าป่าชมวิว
ฝนมาแล้วค่ะ ฝนมาแล้ว ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา เสื้อข่อยเปียก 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 นี่ไงเป็นเพลงไปเลย
ว้าย ไปแล้วค่ะ ฝนแล้วค่ะ กลับบ้านเรา นาน อยู่ดีไม่ดีมาเดินตากฝนใช่ไหม <laughs> อยู่ดีไม่ดีมาเดินตากฝนแล้วเรา เอาละไง จะถึงรถง่ายไม่นานน่ะ รถก็จอดตั้งไกล เออนะ อยู่ดีไม่ว่าดี ก็ชวน
ลมแรงหน่อยนะคะ ลมแรงค่ะ ลมพัดตึง <laughs>
ต้องวิ่งแล้ว เพราะว่าฝน น้ำมูกก็ไหล น้ำมูกก็ไหล โดนฝน นู่น รถไฟแดงอยู่นู่น รถไฟแดงจอดอยู่นู่นค่ะ อ่ะ เร็วๆ เดินเร็วๆ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะ ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าน่ากลัว นี่ก็จะเป็น บ้าน บ้านพัก บ้านพักคนชรา ที่ทำงานอยู่ตรงนี้ ตรงนั้น ตึกสีฟ้านั่นค่ะ ตึกสีฟ้านี้ แล้วก็ ตึกสีฟ้ากับตึกสีเหลืองนั้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักชราอีกคน ที่เขาแยกมา ตอนนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกนะเราเดินตากฝนไม่มีหมวกใส่ด้วย โอเคค่ะ คลิปนี้ ไวน์แดงก็ขอจบลงนะคะ I just say hada alla sammen hada บ๊ายบายค่ะ everyone hello everyone นะคะ ฮาดาค่ะ ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ